สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Street Fight Thailand แมนแมนดิบดิบซีซั่นที่สี่ week ที่ สอง นะครับ วันนี้เรามาชกกันในกติกามวยสากล ทางด้านขวามือของผมชื่ออะไรฮะ
ชื่อต้าครับ
ชื่อต้ามาจากไหนครับผม
มาจากอ่อนนุชครับ
มาจากอ่อนนุชนะ เคยชกมาก่อนไหม
เคยชกมาครั้งหนึ่งครับ
เคยชกมาครั้งหนึ่งรายการนี้เนาะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อีกรายการหนึ่งอ่ะวิรัตนะฮะ คนกันเองมาจากคลองเตยใช่ไหมคุณหน้าคุณตากันดีโอเค วันนี้เรามาชกกันในกติกาสากลให้มีความเป็นลูกลูกผู้ชายนะครับ เอ่อไม่โจมตีท้ายทอย ไม่โจมตีกระจับนะครับผม โอเค ขอให้ชกให้สนุกครับผม เวลา เวลา
โอเคครับ
พร้อม พร้อม ไป
น้องเบนซ์กับน้องไอซ์นะครับมาเตรียมตัวเออใส่นวมเตรียมตัวรอเลยนะ
ขวาตรงหวย
อุ้ย ก็มาดิครับก็มาดิครับ
ตัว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 
ดูเดือดครับคู่นี้ดูเดือด
สวย อย่าต่อยกาอย่าต่อยกา
ครับ คู่นี้สงสัยจะมีหล่นนะฮะ
ไป
โอ้ยหล่นจริงๆด้วยพูดไม่ทันลิ้นไม่ได้เข้าปากเลย
ตาตาใจไป
กูช้อนไม่ทันเลยอ่ะ
กาขวากาขวา
อืม ไม่มีอะไรครับเมื่อกี้สะดุดยอดหญ้าฮะ
ลำตัวสวยๆ
ออกหน่อย ออกหน่อย
หายใจหายใจ สวย
วิรัตออกหน่อย วิรัตออกหน่อย
หนึ่งนาทีผ่าน
หักขวาหักขวา
เอาเด้
ตาลำตัวแล้วทิ้งขวาลำตัวแล้วทิ้งขวา สวย
โอ้ย ปล่อยลมมาวิรัตชักว่าวบ่อย โอ้ยว่าวอีกแล้ว
แรงหน่อยร้องแรงหน่อย ตัดลำตัวสวย
หนึ่งนาทีสุดท้าย
หักขวาหักขวา
last minute
ขวา
โอ้โหย มาดิครับมาดิครับ เออ การแน่นๆครับการแน่นๆ อือ
เบรกเบรกไหวป่ะ
กรรมการเช็คไหวไหม
ไหวนะ ไป
เอาดิใจสู้เหมือนกันครับใจสู้เหมือนกัน สิบวิสุดท้ายแล้วสามสิบวิสามสิบวิ ปีสุดท้าย ห้า สี่ สาม สอง
หมดเวลาหมดเวลา คุยกับกล้องก่อนคุยกับกล้องก่อนนะวิรัต
มันไหมครับคู่นี้มันไหม
โอเคเป็นไงบ้างฮะเป็นไงบ้างเงยหน้าเงยหน้าเป็นไงบ้าง สุดยอดแล้ว โอเคนะ
คู่ต่อไปต่อให้มันกว่านี้นะครับ
เป็นพี่เพื่อนเป็นพี่น้องกันครับผม